สวัสดีชาววันจันทร์ค่ะ แม่หมอมาบอกดวงนะคะ จากวันที่ 11 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2568 หรือว่า 2025 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณ บอกตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ ไพ่ยิปซีมีความลึกลับมหัศจรรย์ ที่สามารถ ล่วงรู้อดีตปัจจุบันและอนาคตได้ ในการทำนายทายทัก หรือว่าการพยากรณ์นั่นเอง วันนี้เป็นการพยากรณ์แบบรวม มิใช่ส่วนตัว อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณ คุณจะรู้ได้ด้วยตัวคุณเอง เชิญรับฟังนะคะ วันที่ 11 กุมภาพันธ์ ชาววันจันทร์คุณได้ไพ่6ไม้เท้า การต่อสู้ ผลออกมาก็คือคุณได้รับชัยชนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานหรือว่าการเรียน สิ่งที่คุณทำ วันนี้พลังงานหน้าไพ่ออกมาได้ดีมากๆค่ะ คุณมีความสามารถ มีความเก่ง เฉลียวฉลาด มีความอดทนมุ่งมั่น ชัยชนะจึงเป็นของคุณ ไม่ว่ากิจการงานใดที่คุณทำ คุณเก่งมากๆนะคะ คนเราจะประสบความสำเร็จได้ ต้องมีความมานะ มุ่งมั่นพยายาม มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด แล้วก็ มีความตั้งใจ ที่จะเอาชนะอย่างนี้ค่ะ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่องค์สังฆราชนะคะ ไพ่ของคนผู้มีความรู้ มีสติปัญญาดี แล้วก็เป็นคนดี เป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ผู้ใหญ่เมตตา เรียกว่า คุณเป็นคนดี ชอบทำความดี ทำสิ่งที่ดีที่ถูกต้อง นี่คือสัญลักษณ์ของความดี คนดี และก็ผู้มีความรู้ ผู้ทรงศีล หรือว่า คุณใช้หลักความดีเอาชนะทุกอย่าง หรือ คุณ เป็นคนที่เชื่อมั่นในคุณงามความดี ว่าทำดีต้องได้ดี และคุณก็เป็นคนหนึ่ง ที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องคุ้มครองรักษานะคะ เป็นที่รักของผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชา พลังงานดีมากๆเลย 13 กุมภาพันธ์ ชาววันจันทร์คุณได้ไพ่5ถ้วยค่ะ ความทรงจำในอดีตค่ะ ทั้ง จะเป็นความทรงจำที่คุณเก็บเอามาคิดนะคะ วันนี้คุณจะคิดถึงเรื่องที่เศร้าใจ ผิดหวัง ผิดพลาด ล้มเหลว หรือเป็นความทุกข์ อาจจะเป็นความตั้งใจเก็บไว้ เพื่อจะเป็นบทเรียนว่าจะไม่ให้มันเกิดขึ้น หรือว่าคุณยังตัดใจลืมเรื่องราวนั้นไม่ได้ แต่ยังไงก็ พลังงานหน้าไพ่บอกว่าสิ่งที่คุณหลงเหลืออยู่วันนี้ ก็ยังเป็นสิ่งที่ดีที่คุณต้องเอาใจใส่ หรือว่ารักษาไว้นะคะ กลับมาอยู่กับปัจจุบัน และมุ่งไปข้างหน้า ทำปัจจุบันให้ดีให้ถูกต้อง วันข้างหน้าก็ย่อมดีแน่นอนค่ะ นี่คือพลังงานหน้าไพ่ให้คุณนึกถึงปัจจุบัน สิ่งที่หลงเหลืออยู่นะคะ 14 กุมภาพันธ์ค่ะ คุณได้ไพ่คิงดาบ เป็นไพ่ของคนจริงค่ะ <laughs> เอาจริง พูดจริง ทำจริง ทุกสิ่งทุกอย่างในวันนี้ คุณพูดคำไหนแล้วคุณจะทำ แล้วคุณก็จะมุ่งมั่นตั้งใจทำสิ่งนั้นให้สำเร็จ คุณเป็นคนที่จริงใจค่ะ แล้วก็เป็นคนเก่ง เฉลียวฉลาด กล้าหาญ มีประสบการณ์ นี่คือตำแหน่ง ที่คุณได้มาด้วยความสามารถ ความกล้าหาญของคุณ มาถึงทุกวันนี้ เพราะคุณมีความกล้าหาญเด็ดเดี่ยว กล้าคิดที่สำคัญ กล้าลงมือทำ ความสำเร็จจึงเป็นของคุณนะคะ พลังงานดีอีกเช่นเคย 15 กุมภาพันธ์ ชาววันจันทร์ คุณได้ไพ่เมจิกเชียนค่ะ คนเฉลียวฉลาด กล้าคิด กล้าทำ กล้าทดลอง แล้วคุณก็ทำได้ค่ะ เป็นพลังงานของคนขยันด้วย เรียนรู้สิ่งต่างๆได้ ด้วยดี มีพรสวรรค์ติดตัวมา บางคนมีเซนส์พิเศษ มีญาณหยั่งรู้ สามารถ สามารถสื่อสาร กับเบื้องบน หรือสิ่งที่มองไม่เห็นได้ มีปัญหาอะไรคุณสามารถแก้ไขได้ รู้ทางออกแบบ ทุกๆอย่างที่คุณมีปัญหา ทุกๆสิ่งที่คุณติดขัด คุณจะหาทางออกได้ด้วยสติปัญญาหรือเซนส์ของคุณนั่นเอง เรียกว่าเป็นคนที่ มีจิตใต้สำนึกหรือเซนส์ที่บอกทาง เชื่อมั่นในเซนส์ของคุณนะคะวันนี้ ว่าใช่แล้วค่ะ เป็นพลังงานโดยรวมนะคะ แม่หมอนำมาเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับทุกๆคน ก็เป็นพลังงานแห่งความรัก ในเดือนกุมภาพันธ์ตลอดทั้งเดือนนะคะ แม่หมอนำมากุหลาบมาฝากทุกๆคนค่ะ เป็นพลังงานของความรัก ความสดชื่นแจ่มใสแล้วก็ ชื่นใจนี่คือพลังงานของความรัก ทดแทนสื่อด้วยกุหลาบ ความรักนำสิ่งที่ดีแล้วก็ชื่นใจให้เราเสมอค่ะ ก็ การเป็นสัญลักษณ์ของดอกกุหลาบ นับว่า ถูกต้องแล้วค่ะ ใครเห็นก็สบายใจแล้วก็ชื่นใจ นี่คือพลังงานของความรักนะคะ แม่หมอขอขอบคุณทุกการติดตาม ทุกกำลังใจที่ให้แม่หมอ กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ